หนึ่งบาทตราแผ่นดินพศ สองห้าศูนย์ห้าเนี่ยค่ะดูเหมือนไม่มีอะไรนะคะ แต่ในความที่ไม่มีอะไรอ่ะเดี๋ยวมาดูกัน นะคะหนึ่งบาทพศสองห้าศูนย์ห้า อ่ะป้านาจะจับให้ดูเนาะดูด้านนี้ดีกว่า อ่ะดูด้านหัวของท่านอ่ะจับอย่างนี้นะคะแล้วก็หมุนอย่างนี้นะคะมาดูเหรียญนี้ว่ามีความพิเศษยังไงนี่เลยเห็นไหมคะเขาจะเอียงประมาณนี้เขาไม่ได้ไม่ได้ขวางไม่ได้อะไรเอียงค่ะไม่เยอะหรอกค่ะเอียงไม่ถึงครึ่งจริงๆอ่ะ นะคะแต่ป้านาตีราคาให้เขาไปสองร้อยจริงๆอ่ะเหรียญเนี้ยรับซื้อร้อยหนึ่งก็ได้แล้วราคานะคะร้อยหนึ่งก็ได้แล้วแต่ด้วยความที่ ก็คือ ก็เห็นใจแหละเขาต้องการใช้เงิน ป้านาก็ให้ไปสองร้อยนะคะเหรียญคือเหรียญเขาเก่ามากถ้าเหรียญใหม่เหรียญสวยอ่ะจะได้อยู่เหรียญที่เขาเก่ามากเห็นไหมคะเขาก็เอียงไม่เยอะค่ะเอียงน้อย เนี่ยนะ ค่ะก็สรุปว่าเหรียญนี้รับซื้อที่สองร้อยบาทแต่ถ้าใครที่จะมาขายนะคะราคานี้ไม่น่าจะได้แล้วนะคะสภาพแต่ถ้าสภาพดีก็จะอีกอีกราคาอีกว่าอีกว่ากันอีกเรื่องหนึ่งนะคะแต่สภาพนี้ก็นะคะ เอ่อซื้อคือพนักซื้อซื้อพนักซื้อจะมาเก็บไว้ค่ะเอามาทำคลิปเอามาเอามาเล่นแหละแบบนี้นะคะถ้าขายต่อไม่ได้ไม่ได้แน่นอนนะคะสองร้อยบาทนะไม่ได้ขาดทุนแน่ถ้าขายต่อก็ไม่ต้องขายนะคะซื้อมาเก็บไว้พูดคุยกันนะคะว่าแบบนี้ก็มีด้วยอะไรเงี้ยนะคะเอามาให้ดูเอามาคุยกันว่ามีแบบนี้แบบนั้นแบบโน้นอะไรเงี้ยถ้าเหรียญแบบนี้เป็นไปได้ คือพนัก ที่เหรียญผิดปกติเหรียญหายากเหรียญเหรียญเหรียญตลกเรียกเหรียญตลกเนาะเหรียญตลกเหรียญผิดปกติอะไรเงี้ย แบบนี้เป็นไปได้ มีความเป็นไปได้สูง ก็เชื่อนะคะว่าเหรียญแบบนี้ไม่ปลอมไม่ได้ทำปลอมแน่นอนถ้าทำปลอมก็จะต้องทำดีกว่านี้เนาะ อาจจะเป็นหัวหัวก้อยๆหรือไม่ก็ขวาไอ้นั่นไปเลยนะคะ ตรงกันข้ามไปเลยอะไรเงี้ยแต่อันนี้คือเขา ทำแค่นี้เองนะคะก็เป็น สรุปว่าเหรียญนี้รับซื้อมาที่ สองร้อยบาทหนึ่งบาทตราแผ่นดินหนึ่งบาทขายได้ตั้งสองร้อยบาทเนาะเนี่ยค่ะ แล้วก็มีอะไรอีกอ่ะก็คุยกันหมดแล้วเนาะก็ตามนี้ หนึ่งบาทหลังวัดพระเศียรเล็ก พันห้าร้อยบาท ตราแผ่นดินเอียง สองร้อยบาท เหรียญน่ะอันนี้ไม่ใช่อันนี้จ่ายต่างหากอันนี้ก็ไม่ใช่จ่ายต่างหาก เหรียญที่เห็นนี่กองนี้อ่ะแค่นี้มีอยู่แค่นี้นะคะ เป็นเงิน สองพันห้าร้อยบาทเพราะว่ารวมนี้ด้วยนะคะเป็นเงินสองพันห้าร้อยบาทค่ะเหรียญที่เห็นนี่นะคะสองพันห้าร้อยบาทก็มีเหรียญหนึ่งบาทห้าเหรียญเหรียญสิบบาทสามเหรียญแล้วก็เหรียญนี้ แบบนี้ค่ะเนี่ยค่ะ สองพัน สี่พันสิ ไม่ใช่สองพันสี่พันขออภัยค่ะสี่พัน สี่พันห้าร้อยบาทเออ เนี่ย ที่กองที่เห็นเลยนะคะมีอยู่แค่นี้แหละค่ะ สี่พันห้าร้อยบาท เห็นไหมดูดูเหมือนไม่มีอะไรนะไม่เหมือนว่าก็ธรรมดาเหรียญหนึ่งบาทสตังค์ทอนเหรียญสิบบาทเหรียญตั้งทอนทั้งนั้นเลยอะค่ะเหรียญหมุนเวียนสตังค์ทอนทั้งนั้นเลยเพียงแต่ขอให้ท่านมีความสังเกตนิดนึงนะคะแล้วท่านก็จะได้เงินแบบนี้ค่ะ เนี่ยค่ะจากหนึ่งบาทสิบบาทนะคะรวมๆกันมาแบบนี้ ได้ถึง สี่พันห้าร้อย บาทเลยนะคะ